สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาดู ความรกความรกนะครับ ความรกของ ที่เคลมสินค้าที่ทำงานนะครับ วันนี้เราจะมา เปลี่ยน เรียกว่าเปลี่ยน หัว หัวแท่นนะครับ เดิมเราใช้หัวตัวนี้อยู่ หัวแท่นกลึงเนี่ย เดิมเราใช้สามจับ แต่สามจับเนี่ยมันศูนย์มันไม่ตรงละ เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสี่จับดีกว่านะครับสี่จับเราตั้งศูนย์ได้ตลอด นะครับ เดี๋ยววันนี้เรา เรากลึงตัวเนี้ยหน้าแปลนตัวเนี้ยมันจะ มันมีอยู่แล้วนะครับ ดู มันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วแล้วเราก็ถอดตัวนี้ออกแล้วก็ปาดหน้านี่เพื่อให้นั่งบ่านี้ บ่าด้านหลังของหัว ตัวนี้นะครับเนี่ยตั้งบ่าบ่านี้เข้านี่ พอดีแล้วเราก็ มาร์กรูเจาะรู แล้วก็ตอนนี้กำลังสตาร์ฟ กำลังสตาร์ฟเกลียวสตาร์ฟนะครับดับ สตาร์ฟเกลียวบางคนก็เรียกสตาร์ฟบางถิ่นก็เรียกสตาร์ฟ บางคนก็เรียกสตาร์ฟนะครับ สตาร์ฟเกลียว เราจะเปลี่ยนเกลียวเป็นเกลียวธรรมดา มิลธรรมดาก็หาน็อตไม่ได้นะครับน็อตมันก็จะมีเกลียวเกลียวหุ่นเกลียวเขาเรียกอะไรเกลียวเยอรมัน เกลียวอิตาลี ซึ่งมันไม่ได้ เราก็ต้องใช้ ตัวนี้แหละครับ ตอนนี้เรา อะไรธรรมดาธรรมดาเรา ทำไม่ค่อยได้ตอนนี้เราต้องทำของไม่ธรรมดา ตาก็ ตาบนแท่นเลย จะถอดออกไปก็ลำบากนะครับ ตอนนี้เราก็ตาบนแท่น ทำได้ตามนี้ก็ต้องตามนี้นะครับ เราต้อง ตามแบบธรรมดาเราไม่ เราไม่ค่อยจะทำกัน เราจะทำกันในแบบแปลกๆเนี่ยแบบเนี้ย ต้องขึ้นไปอยู่บนที่แปลกๆ คือแท่น แท่นกลึงหรือว่าอุปกรณ์ช่างนะครับช่างต้องเป็นครูนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ได้ลบหลู่ นะครับครูช่างก็คือครูช่าง นะครับ เราขึ้นไปอยู่ได้บางคนไม่ได้เลยนะครับแท่นกลึงหรือว่าเครื่องมือช่างต้องจุดธูปเทียนไหว้บูชา ธูปเทียนแพรหรือว่าดอกไม้ธูปเทียนหรือพวงมาลัยนะครับ อันนั้นก็คือถ้ามีชูมีมีครูมีอาจารย์อยู่ก็ได้อันนั้นก็ทำไปนะครับ ไม่ได้ลบหลู่ ครับ แต่ว่าถ้า ไม่มีนะครับถ้าเราทำเองอย่างนี้นะครับเราเป็นงานงาน ดี ไอ วาย งานทำเอง เราก็ต้องปีนเราคือครูเราคือช่าง นะครับเราต้องคุมเขาเอง อย่าปล่อยให้คนอื่นมาจัดการนะครับ งานพวกนี้งานระดับครู ระดับมือโปรนะครับ งานพวกนี้ต้องระวัง โอ้ ใจเย็นๆ เขาเรียกอะไร ร้อนแข็งแรงแต่ต้องเย็น เหงื่อท่วมเลยครับแต่ใจต้องเย็นนะครับ งานช่างพวกนี้เหงื่อท่วมเท่าไหร่ก็ต้องใจเย็น เพราะถ้าใจร้อนนะครับหักนะครับตาบเนี่ย หักมาเยอะแล้ว นะครับ สตาร์ฟหรือดราฟเนี่ย แล้วก็ต้องรู้มือ นะครับ อย่าทำให้มันหัก หักแล้วเรื่องใหญ่เลย จากเรื่องง่ายๆจะกลายเป็นเรื่องยากเลยนะครับ ครับ จากเรื่องง่ายๆก็จะกลายเป็นเรื่องยาก ตาไปแล้วสามรูนะครับสามตัว หรือตวง โห ตัวนี้ปั้มมาสองวันแล้วนะครับไม่ได้ถ่ายไว้ตั้งแต่แรก ตั้งแต่ปาดหน้า พ่นสีเมื่อคืน กันสนิม เช้ามาเจาะรู แล้วก็ไปหาตาบเนี่ย ตาบมัน ไม่พอดี ก็มีขายก็เอาก็ดีก็ใส่ นะครับเอามาใส่เลย ตรงนี้ประสบการณ์ต้องเยอะนะครับ คนไม่มีประสบการณ์นี่ทำไม่ได้ ต้องใจเย็น ใจร้อนไม่ได้ทั้งทั้งที่มันร้อนเนี่ยเหงื่อท่วมเลย เพราะถ้าใจร้อนหักทันทีนะครับ ตามนี่เขาไม่ใช่เหล็กเหนียวนะครับเขาแข็ง แข็งอย่างเดียว เขาสามารถกัดเกลียวได้ โดยเราต้องใช้ น้ำมันหล่อลื่นนะครับ ใช้น้ำมันหล่อลื่น ใส่ด้ามยาวก็ไม่ได้มันติดนี่ นะครับ น้ำหนักกดต้องเท่ากัน ซ้ายขวาบนล่างต้องเท่ากันต้องรู้น้ำหนัก เกินกว่านี้ก็ก๊อกนะครับ เกินกว่านี้ก็ก๊อกขาดหักเลยไม่ใช่ขาด หักบินแตก แล้วก็ฝังใน โหต้องเชื่อมต้องออกต้องตีต้องเจาะกันหมุนกว่าจะออกนะครับสตาร์ฟหักคาเนี่ย คนที่ไม่เคยตามหักคาจะไม่รู้นะครับว่าเป็นไง อันนี้เป็น เรากำลังมาทำ ปรมาจารย์ช่าง นะครับ อาจารย์ปู่ของเรานะครับ แท่นกลึง เหงื่อหยดเลย โอ้รอดแล้วครับ เหนียวแล้ว พอเข้าแล้วมันจะลื่นแล้ว เวลากดเนี่ยลึงน้ำหนักเนี่ยต้องเท่ากัน ถ้าไม่เท่านะด้านใดด้านหนึ่งก็หักเลย นะครับ ไม่ขันเข้ามากถ้าขันเข้ามากนะครับมันจะหลวม พอหลวมแล้วเวลาเราใช้น็อตเนี่ยมันจะหลวมมาก มันก็จะไม่ดี เวลาขันนะครับ นี่นะครับผงผงเหล็กจะติดอยู่ เรียบร้อยนะครับ เราก็เก็บ ซาบตัวนี้พวกนี้ต้องเก็บให้ดีนะครับ เก็บให้พ้นมือเด็ก เวลาเก็บเราก็ต้องชุบน้ำมันไว้ เคลือบน้ำมันไว้นะครับ อย่าให้ขึ้นสนิม เพราะพวกนี้ถ้าขึ้นสนิมแล้ว มันก็ไม่สวยมันก็จะไม่เหมือนใหม่นะครับ เก็บแล้วครับ ตราบ จาบนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา สบายนิดหน่อย นะครับ เราไม่ใช้ สว่านใหญ่ปาดนะครับจะใช้มีดถูเลย เราก็ใช้สว่านใหญ่ มันไม่มีที่ปาดทิ่มไม่ได้ อุ้ย เรียบร้อย เลือดออกเลย คมนะครับ เหล็กกับช่างเนี่ยมันจะต้องเจอกันทุกวัน แล้วก็มันก็จะต้องเป็นอย่างเงี้ยเลือดออก เลือดใส เลือดสีส้มเลือดจาง นะครับ ไม่ไหวแล้ว เอาสีจับ มาใส่เลย สีจับ เรามาดูเราเห็นครั้งสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ สีจับตัวนี้พอเราปิดไปแล้วก็คือไม่เห็นแล้ว ไม่มีใครเห็นแล้ว โอเคเลย แล้วก็คลายน็อต น็อตมันแย่เลย นี่นะครับ งานช่างก็อย่างนี้นะครับ หนักทั้งหนักทั้งรกทั้งเยอะ ใส่ให้มันพอดีกัน หัวใหม่นะครับ จริงมันก็ไม่ใหม่อ่ะมันมันถอดออกมาจากแท่นอื่นแท่นใหญ่ ครับแท่นอื่นเขาก็ใส่แบบหกจับไปนะครับ ถอดสี่จับเอาหกจับใส่ นี่เราเอาสามจับออกเอาสี่จับใส่ เดี๋ยวต่อไปสี่จับก็เปลี่ยนเป็นหกจับ หรูเลยตรงนี้ อุ๊บ ขอให้มันตรงเถอะ อย่าบิดเบี้ยวเลย เอ้า โอ้โห ตรงดิกเลยนะครับ มีรอย รอยตรงนี้คือตรงนี้ เราก็ต้องไปคลาย ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวตัวนี้มันดึงมา ต้องคลายตัวที่ดึงมาออก ก่อนครับ ไปคลายด้านไปขันด้านโน้นให้มันตึงก่อน นะครับ ใช่ไหมใช่แล้วตัวนี้ก็ขันเข้าปกติ นิ่งแล้วนะครับ สวยเลย สวยเลยครับตัวนี้ ใช้งานได้ดี ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับสำหรับตัวหัวแท่นกลึงตัวใหม่ หัวแท่นกลึงตัวใหม่นะครับ สีฉวีวรรณหน่อย เรียบร้อยนะครับตัวนี้ ก็จะใช้งานเรียกประจำ ประจำ ตำแหน่งใหม่ นะครับ ก็ จบเท่านี้แหละครับสำหรับการ ใส่ หน้าแปลน ตัวใหม่ สำหรับแท่นกลึงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวต่อที่มาด้วยกับหัวใหม่ แล้วก็เอาไปเก็บก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวเราลองมาจับเหล็กกลึงกันดูนะครับ ตอนที่เราได้ ตัวนี้มานะครับเราก็ไม่ได้ ไม่ได้ตัวขันมาด้วยนะครับเราก็เอาตัว กุญแจ L นะครับพอดีตัวนี้มันเหลือตัวใหญ่เดี๋ยวเราเชื่อมตัวนี้ปิดก็ได้นะครับตอนนี้เรามาใช้ก่อนนะครับนี่นะครับ เจ แอล เราจะจับเหล็กแบบไหนก็ได้นะครับเพราะมันเป็นสี่จับ แล้วก็ตั้งศูนย์เอานะครับ มันจะอิสระได้มากกว่าไอ้ตัวสามจับนะครับเพราะสามจับจะจับกลมอย่างเดียวนะครับ สามจับจะจับแต่กลมอย่างเดียว ตัวนี้จะจับได้ทั้งกลมทั้งแบนทั้งเรียบ ทั้งไม่เรียบก็จับได้หมด นะครับ เรียบไม่เรียบจับได้หมด เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เราก็เอาหน้าแปลนตัวนี้มาจับแล้วก็จะกึ่ง จะปาดหน้า นะครับ ถ้ามันกว้างไปหรือมันใหญ่ไปนะครับเราก็ เปลี่ยน กลับด้านได้ด้วยนะครับถ้าเป็นสี่จับ ถ้าเป็นสามจับจะต้องมีชุดของเขานะครับ จับได้แล้ว เราก็ต้อง ให้พอดี เดี๋ยวเรามาลองดูก่อน เราบังไว้นะครับ โอเคแล้ว นะครับ ตัวนี้จะตั้งได้เสถียรกว่า นะครับ เสถียรกว่าสามขาจับนะครับสามจับใช้ไปนานๆมันก็จะโบกแล้วมันก็จะแก้ไม่หาย เราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นสี่จับเพื่อจะได้ จับงานได้สารพัดเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อย นะครับ เราจับแท่นเสร็จเรียบร้อยเราก็มากลึงกันเลยนะครับ ตอนนี้เราต้องเจาะรูเจาะเอา เอาเหล็กใส่ เราดูนะครับเราจะเจาะรูเท่านี้ ตอนนี้มันสมัยใหม่แล้วนะครับมันยุค สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว นะครับ เราก็ต้องใช้ ดิจิตอลนะครับไอ้แบบนี้ แบบนี้ก็ เรียกว่าล้าสมัยแต่ยังเป็นที่ต้องเอาไว้ เทียบนะครับ calibrate นะครับ calibrate คือตัวนี้มาตรฐานของเยอรมันนะครับ มาตรฐานแต่ว่าตัวนี้ของจีน นะครับ นี้เกิน แล้วก็ เลื่อนเข้าไปนิดนึง ใกล้แล้วนะครับใกล้จะทะลุ แต่มีดมันไม่ดีเดี๋ยวไปกึงไปเจียมีดใหม่ขนาดหลายแบบนะครับ ตัวนี้มันป้านลงไปแล้ว กึงไม่ดีแล้ว ตัวนี้เอาไว้กึง กึงด้านใน เดี๋ยวเรารับใหม่เลยแล้วกันเอาตัวนี้มารับนะครับมีดกึง นี่นะครับเราก็รับมีดแบบนี้ รับให้มันย้อนเป็นเล็บเหี่ยว นี้เลย คม เพราะว่าเวลาปาดมันจะ ปิดตรงแล้วพอแล้ว ติดเลยนี่ครับ มีดมันอาจจะหัก เรียบร้อยนะครับ เราจะกลึงใส่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบเจ็ดมิล ครับ เราก็ต้อง วัดแล้วก็ตี ค่อยๆเข้านะครับ ได้แล้วนะครับ ได้แล้วเราก็ลองสวมดูนี่พอดีเลย โอเค เรียบร้อย หน้านี่ไม่ต้องปาดเพราะว่าเราเอาไปทำแท่น นะครับ ถอด ออก เรียบร้อยนะครับสำหรับ การประกอบแท่นกลึง เพื่อ ปาดแบบนี้นะครับ งานออกมา ใช้ได้นะครับตรงนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ไปใส่นี่ ตัวนี้ก็มาประกับประกบนี่นะครับแล้วก็ออกติด นะครับตัวนี้ เพื่อจะทำตัวหัว ใบมีดหัวจับใบมีดตัดหญ้านะครับ โอเคสำหรับการประกอบแท่นตัวนี้ก็เรียบร้อยเพียงเท่านี้นะครับก็ ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็ท่านที่อยู่แล้วเข้ามาแล้วนะครับกดถูกใจหรือไม่ถูกใจก็คอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วก็ถ้า ท่านต้องการที่จะรับข้อมูลใหม่ๆนะครับคลิปใหม่ๆที่เราลงไปนะครับก็สามารถที่จะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับข้อมูลใหม่ๆทันทีนะครับ เวลาที่เราลงคลิปใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เป็นคำพูดที่เราพูดกันเป็นประจำนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำงานนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน อย่าป่วย แล้วก็ปลอดโรคปลอดภัย ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ